ไป reload แป๊บ
นี่ไม่ใช่ เอ ไอ ละไม่ใช่ เอ ไอ ละล้อเหลืองแล้วนะล้อจะพังแล้วนะ engine เหลืองนะ มันเหลืองแล้วนะ
เรียบร้อยเรียบร้อยล่วงล่วง
ไปไปไป
มันเว้ย
มาฟิลกับมาฟิล
โอ้โห
เหยียบศพซ้ำเหยียบศพซ้ำเหยียบศพซ้ำด้วย
หูตา
เพื่อความมั่นใจ นี่ทำกุนเหนื่อย
เอาลอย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 
โอ้ย
ไหนวะออตกอยู่ไหนวะ
เกียร์ศพโอ้โหย
โอ้โหย เฮ้ย
เยอะไหม
อ้าวเฮ้ยศพหาย
เอาศพหาย
เอ้า
โอ้ อะไรวะ
อะไรวะเฮ้ย
รถถึงกับรถเหลืองไอ้สาซ่อมมาแม่งเหลืองแป๊บเดียวเหลือง
เฮ้ยสตาร์เน็กพี่แม่ง เอส ดี นี่ว่ะ
ไปทำไอเนี่ย ยู เอ แซด แบบไอทำนั่นเป็นไงบ้างรถอ่ะ
ยูเอส
เขียวทุกอย่าง
โอเค
เออไอ้เชี่ยนี้แดงแล้วนะ แป๊บเดียวแม่งแดงเลย
โอ้
ไปไปอยู่แอฟไปแอฟฟิล
เขียนกันตัดคลิปแล้วมายิง
เอสยูวีประหยัดน้ำมันจัดอะ
มายิงฮอยแล้วมาชมดูแค่นี้แหละเจนพาหน้าสวัสดีครับ
ไปไป